โอเค ใช่ไหมว่าจะลองสลับ นี่ตัว IC เราเอาตัว IC 2แล้วกัน คำสั่งซ็อกเก็ตสีน้ำเงินนี้ น่าจะเป็นมอเตอร์ เราต้องเสียบมอเตอร์นี้ถึงจะทำงานนะครับ ไม่แน่ใจคำสั่งนะครับ เราต้องเสียบครบต่อมอเตอร์ถึงจะทำงานนะครับ บางรุ่นช่างแมวก็ไม่ แน่ใจนะครับพอดีบอร์ดแอร์มีตั้งหลายรุ่นนะครับ ไปกว่าคลิปเลยครับ ติดกาวนะฮะ ไม่ขึ้น
ขายเลย5,000พอไปดู คอแตกคอแตกโอ้ไม่คุ้มค่าขายไป5,000นึกว่าเราได้เยอะแล้วไง
ไม่ขึ้นไขควง
ไอ้นั่นโทรมาต่อผมไงผมเอาลงไงนั่นโทรมาพี่ปล่อยอะไร แค่อะไรแค่5,000ขายเอาเลยผมดีใจไอ้นั่นแม่งกันไม่ดีใจไอ้สัตว์โดนกูแล้ว
อุ้ย
ผมปิดเขาปิดนะพี่ครับ
จุยเลย
เหี้ยดูเหี้ยเล่นใหม่แม่ง
กาวนะ
แตกมีกล่องครบไอ้เหี้ย
กาวกระเด็นออกเลย
มันก็มีอะไรเจริญพร
ต้องมีฟ้า ก็ร้อนมากนะ สายฟินจะเก่าแล้วเนี่ย กาวไม่หลุดนะฮะเริ่มแรก
ยาว ขายลองถามเลย ได้ว่าเราได้
กาวกระจุยออกมาเลยนะครับ C2 ลองย้ายมาดู
ได้700
ต่อยสีเย็นแป๊บนึง เบอร์เดียวกัน
ตอนนี้
จะเล็กๆ
มาเร็วเลย
แย่ตรงติดกาวนี่เลย ไม่ติดกาวก็จะออกง่ายนะ
โอ้โหเบาสวยไม่เป็นไรเลย ของจริง สวยมาก สองตัวฮะ รอหาด้วย เขาถามว่าเขาโทรมาหาช่างอ่ะเขาบอกโทรให้เช้าแล้วเมื่อกี้ เช้าเลยเขาเปิดโทรศัพท์อ๋อเปิดสาย เขาไม่ติด
ค่อยๆบักกี้เข้าไปนะ ระวังหลายปินนะ ขาด้วยขา เบรกนะเอาไปข้างนอก บอกกี่ค่อยๆนะใจเย็นๆนะครับ เชื่อมทีละขาแล้วนะ
นี่ไงครับนี่ไงคนค่อยนี่เห็นเหรอ นี่ไงแม่งไม่ได้พูดเลยผมเอาแม่แรงนี่ หายแล้ว
ใช้เวลาเมื่อกี้นิดหน่อยเก็บงานเนี่ยครับ
เยอะก็เริ่มมานั่งกัน
โอเคครับ ก็ เมื่อกี้สายเมื่อกี้ลองทดลองนะฮะอาจจะไม่ถ่ายให้ดูครับ เมื่อกี้ลองลอยตัวนี้เราเปิดตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ใส่ IC 01S อย่างเดียวนะครับ ตัว มอเตอร์ยังไม่สั่งนะครับ ถ้าไม่ใส่ IC ตัวนี้ IC 02S นะครับ มอเตอร์พัดลมยังไม่สั่งทำงานนะครับแสดงว่าตัวนี้ คำสั่งสัมพันธ์กันกับ CPU นะครับ ตัว IC 02S นะครับ สัมพันธ์กันต้องใส่นะครับ ถ้าไม่ใส่มันมอเตอร์ พัดลมคอยล์เย็นไม่ทำงาน ที่ลองเปิดดูก่อนหน้านี้นะครับ ลองดูตรงนี้กัน ลองเปิดดูอีกทีนะครับ เห็นแล้วกัน โอเค คำสั่งพัดลมทำงานแล้วนะครับ คอยรีเลย์ก็ยังไม่ทำงาน รอสักพัก ไฟฟ้า IC นะครับ ก็ยังอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ ยังไม่ลดลง คอยก็ยังไม่สั่ง IC น่าจะเสียนะ ลองสลับ IC ดูแล้วนะครับก็ยัง ไม่ได้ ไม่แน่ใจไม่มีวงจรนะครับ ไม่แน่ใจเป็นที่คำสั่ง CPU ไม่ออกมาเองหรือเปล่านะครับ ยังไม่ออนอยู่ดีนะครับดังไม่แป๊กเลย ลองต่อตัวนี้ ลองวัดดูขา 16 IC นี่ฮะ IC 02 นะครับ 12 โวลต์ 12 โวลต์เหมือนกัน แล้วของนี่ ของ IC 03S นะครับ 703F นี่ใช้ไฟเท่าไหร่ 5 โวลต์หรือไฟตัวนี้ตก ไฟมาจากแรงจ่ายไฟเดียวกันหรือเปล่า ตัวนี้ IC regulate นะครับ ตัวนี้5โวลต์นะครับ IC S IC IC 03S นี่ ใช้ไฟ5โวลต์ น่าจะมาจาก IC regulate นะ ส่วน2ตัว IC ก็ไม่เสีย คำสั่งก็มาจาก CPU อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย ไม่ออนนะครับ on relay มันต้องไปลองต่อกับวงจรมอเตอร์ดู ตัวนี้เป็นมอเตอร์สวิง น่าจะ on ได้นะ ไม่แน่ใจนะครับ แมวก็ไม่มีข้อมูลนะครับ เข้า CPU หมดเลย IC ชิป อาจจะเป็นที่ IC เสียเองนะครับบางที วัดแฮนเตอร์รอบๆนึง เครื่องคอยล์เย็นทำงานแต่ว่า คอมเพรสเซอร์ไม่ต่อนะครับ เช็คแฮนเตอร์รอบๆนึง ไม่เจอครับ จนก็มีแค่นี้เอง ก็เข้า CPU หมดแล้ว ก็ไม่มีข้อมูลนะครับ ใช้งานก็ดำเนินการได้ประมาณนี้แหละครับ ก็ดูแล้วต้องลองไปลองต่อวงจรแม่งก็ คำสั่ง CPU ไม่ออกมาเองนะครับ ไม่สั่ง ต่อ ขารีเลย์ลงกาว สั่งพอ หน่วง3 นาทีไม่ทำงาน ตัวนี้จะมี IC regulate นะ KIA 78L05 เอา regulate 5 โวลต์อยู่ตัวนี้ มาจ่าย IC 2 ตัว CPU กับ IC 03S นะครับ2 ตัว 12 โวลต์ โอเคประมาณนี้ครับ คงต้องหาข้อมูลกันต่อไปหรือว่าก็คืนลูกค้าไปนะครับ จะเข้าที่ CPU นะครับ ลองสลับ IC แล้วก็ยังใช้ไม่ได้ ก็เป็นแนวทางนะครับในการ ซ่อมหลายๆอาการก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ ในการตรวจเช็คซ่อมบอร์ด เมนบอทแอร์ของ LG นะครับสวัสดีครับ สารพัดอาการนะครับเครื่องซ่อมนี่ก็ หลากหลายอาการ